RPS Fight เป่ายิ้งฉุบเศรษฐี เกมไฟสุดเฟี้ยวสายพันธุ์ใหม่ ที่รวมเอาความสนุกจากเกมเศรษฐี เป่ายิงฉุบ และบันไดงู ให้คุณสนุกกับตัวละครน้อนหมาน้อนแมว ระดับสุดเทพสุดแรมาพร้อมออปชั่นชุดแสนสวย ปีกน่ารักน่ารัก และไอเทมเก๋ๆมากมาย ให้คุณแต่งตัวละครแบบจัดเต็ม ไม่ซ้ำใคร แล้วไปเป่ายิงฉุบทอยลูกเต๋า และวิ่งตะลุยด่านที่แสนสนุกสุดท้าทายลุ้นไอเทมกับกาชาปอง พร้อมอีเวนต์มันๆ ให้คุณวิ่งแข่งและผจญภัยตลอดทั้งเกม เอ้ย ติดคุกอ่ะ โอ๊ย เหยียบกับดักอ่ะ เย้ เจอทางลัดแล้ว ว้า ขออีกละ ว้าว ได้กล่องมหาสมบัติไอเทมเจ๋งๆเพียบเลย แต่งตัวละครสุดเทพของคุณให้สวยกับลูกเต๋าคู่ใจ พร้อมแล้วมาลุยกันได้เลยที่ www.rpsfight.com